สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณี ของนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความชื่อดัง ถูกนายไชย์พลวิภาหรือลุงพล และ นางสาวสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ ติดต่อมาขอให้ช่วยเป็นทนายความให้ หลังทนายตั้ม ขอถอนตัวออกไป ล่าสุด วันที่หกธันวาคม ทางทนายอนันต์ชัยได้เปิดเผยว่าที่ผ่านมาตนไม่เคยวิจารณ์คดีนี้เลย วันที่สามสิบพฤศจิกายน มีทนายโทรหาตนเอง หาบอกว่า ลุงพลและป้าแตนอยากให้ตนไปเป็นทนายให้ ตอนแรกไม่อยากทำเพราะไม่เคยสนใจคดีนี้เลย จากนั้นฝ่ายลุงพล มีความพยายามติดต่อตนเองหลายครั้ง โดยตนเองได้ถาม ลุงพลและป้าแตนไปว่า ทนายตั้มเคยบอกว่า ทนายอนันต์ชัยเป็นทนายที่แม่นกฎหมายมากที่สุด ต่อมาลุงพล ได้ขอความเป็นธรรมกับตนเอง ตนเองได้เคยเปิดใจกว้างให้โอกาส เพราะส่วนตัวมองลุงพลในทางที่ดี และจะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองช่วยลุงพลในครั้งนี้ อีกทั้งยืนยัน ไม่หนักใจคดีน้องชมพู่ ทนายอนันต์ชัยกล่าวอีกว่า ได้ให้โอกาสลุงพล ตั้งแต่วันอาทิตย์ แต่นับตั้งแต่ข่าวออกมา ลุงพลไม่เคยให้ใจตนเอง ไม่เคยเอ่ยชื่อเป็นการใช้เกียรติ เพราะ หากจะให้ตนเองว่าความให้ ต้องเปรียบเป็นขอทาน มาขอร้อง แต่จนถึงตอนนี้ ลุงพลได้ทิ้งโอกาสไปแล้ว นอกจากนี้ย้ำว่า ไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร แต่เป็นคนมีจุดยืนแน่นอน ใครก็ซื้อตัวไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจ้างถ้าเป็นคนดี ทนายอนันต์ชัยเปิดเผยอีกว่า มีการปล่อยข่าวว่า รับบริจาคเป็นค่าทนายเป็นเงินห้าล้านบาท จึงอยากฝากบอกให้แฟนคลับลุงพลว่า ถ้าเป็นคนดี ตนเอง ยินดีว่าความให้ฟรี ทำให้เฉพาะ คนดีมีศีลธรรม คนไม่ดีไม่ทำให้ อย่าหากินกับชื่อเสียงตนเอง เพราะตนเองไม่ชอบ จากกรณีที่เมื่อวันที่สามธันวาคมทนายอนันต์ชัยชัยเดช ได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กหลังที่มีเพจหนึ่งโพสต์ข้อความว่า ติดต่อทนายคนใหม่เรียบร้อย เลขาทนายนัดรับลุง ชื่อทนายออ่าง ทำให้มีคนสอบถามเข้ามาจำนวนมากสร้างความอึดอัดและเสียสมาธิในการทำงาน เพราะกำลังว่าความคดีนักเรียนนายร้อยกระโดดล่มไม่กลางที่ศาลอาญาทุจริต สมุทรสงคราม ซึ่งเป็นคดีความสำคัญ ประชาชนให้ความสนใจทั้งประเทศโดยระบุว่า ผมขอให้ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ แจ้งแก่ประชาชนผู้สนใจและนักข่าวว่า ทนายที่มีอักษรย่อว่าออ่าง คือทนายอนันต์ชัยชัยเดชจริงเพราะผมไม่สามารถโกหกนักข่าวและประชาชนได้ แต่ผมก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวช่องไหนเลย เหตุเกิดขึ้นเพราะลุงพลและป้าแตน ขอเข้าพบชี้แจงข้อเท็จจริงกับผมแต่ผมขอเรียนว่าผมยังไม่ได้รับนัดตามที่เป็นข่าว และที่สำคัญผมจะรับเป็นทนายหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของผมผมเป็นทนายอาวุโส ทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิมีลูกศิษย์มากมายจะกระทำการใดหรือไม่กระทำการใดจึงต้องระมัดระวัง ต้องมีเหตุผล ขอท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งด่วนวิจารณ์กันไปต่างๆนานา แต่อย่างไรก็ตามการทำงานของผมมีที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ เสาร์อาทิตย์นี้ ผมจะปรึกษากับทีมที่ปรึกษาของผม เพื่อ ให้ได้ความกระจ่างในเรื่องนี้ ผมอยากเรียนว่า หลังการทำงานของผมต้องถูกต้องและเป็นธรรมปราศจากอคติใดๆและไม่ได้ทำตามกระแส หรือความสะใจ และผมว่าความบนศาลยุติธรรมไม่ใช่หน้าโซเชียล เรามาต่อกันที่ทางฝั่ง เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนกันนะคะ โดย เอฟ ซี ทนายได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อีฉันอยากชี้ให้มองอะไรบางอย่างบางอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าไชย์พลและนางสมพรวางแผน กับกุนซือขายครีมบีบทนายตั้มเพื่อดันยอดขาย มันจะเป็นจริงๆ ทนายตั้ม โดนวงแหวนรอบนอกด่าเช้าด่าเย็นด่าหยาบคายลามปามไปถึงครอบครัวไชย์พลนิ่ง บอกจะไปห้ามได้ยังไง ไม่ใช่ช่องของตัวเอง ยายสมควรโดนด่า สมพรก็นิ่งปล่อยให้เป็นดราม่า ให้ตัวเองอยู่ในกระแส ให้ YouTube ทำคอนเทนต์บาปหากิน ทนายตั้มขอถอนตัว เพราะทนพวกวงแหวนใส่ร้ายไม่ไหว ประกอบกับความไม่ให้ใจ ไม่สนใจความรู้สึกของทนายจากไชย์พล ไชย์พลก็นิ่ง ไม่โกรธวงแหวน แต่รีบขายของ อ้างหาเงินจ้างทนายใหม่ แต่วันนี้โดนทนายอนันต์ชัยปฏิเสธ ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องวงแหวนรอบนอก ที่จุนจาน วุ่นวายของไชย์พล ไชย์พลถึงกับของขึ้น กล้าด่าวงแหวนรอบนอก แปลได้ว่า เรื่องทนายตั้มถอนตัวเป็นแผนที่ไชย์พลวางไว้เองถึงไม่มีท่าทีประหลาดใจ หรือโกรธวงแหวนรอบนอกเอาเสียเลย ไชย์พลคงไม่รู้จัก ภาษิตนี้สินะผู้ใด หว่านเมล็ดลม ย่อมเก็บเกี่ยวได้มรสุม เตรียมตัวได้เลย ไชย์พล สมพรเอ๋ย หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป เอฟ ซี ฝั่งทนาย ทีมงานทนายประชาชน ก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายไอทั้งวันทั้งคืน คุกคุกคุก จำเลยต้องหนักแน่นค่ะ ถ้าศาลตัดสินว่า จำเลยผิดจริงตามฟ้อง จำเลยติดคุกตลอดชีวิต จะไปติดคลองเปรมหรือเปล่าครับอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ว่าจะไปติดที่ไหน คนที่ ไม่ได้ใส่ซื่อเหมือนทุกคนคิดเหรอคะดูจากสันดานและการกระทำต่างๆที่แกทำสิ ทำร้ายนักข่าว ตบหัวรูปผบตร คิดว่าคนแบบนี้จะเป็นคนใส่ซื่อได้อย่างไร ผมทำให้แต่คนดีมีศีลธรรม คนไม่ดีผมไม่ทำให้ เงินบาทเดียวไม่สำคัญหรอก ทนายอนันต์ชัยกล่าวไว้ณห้องอาหารนาทอง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กรรมทำงานสุดท้ายจำเลยจะไม่เหลือใครเลยค่ะ